ความมันกำลังจะบังเกิดครับ มาเลยครับ ผ่านซุ้มเท่านั้นครับ ขอให้สนุกสนานครับ และกลับมาด้วยความปลอดภัยโบกไม้โบกมือ หนึ่ง let's go โบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือ
ใจพี่ กลับมาบ้านเฮาเสียทีอย่ามัวน้อยใจ
แปะพี่หมอครับครับผม
หลบพี่ไปนา
เราจะลุยน้ำแล้ว
น้องเอ๋ย โอ้ แม่สีฟ้าเธ
ลุยครับลุยครับ
อ เที่ยงนั่นเอ๋ยผู้น้องหนุ่มลำปางตามเมียตามคำขอครับ
เราหิวแล้วนะครับ ผ่านดงพุทราขอ ซีพีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
มือโยกสิบนิ้วละกลางกิ้วเกษา
โอเค ต้องรูด ต้นไผ่ลง
เฝ้าแต่บนบานหาให้น้องมา
เป็นร่องแล้ว
บ้านนี้ มาพบเป็นลูกเต้าละห้องน้องและปี
จิกลงครับจิกลงจิกลง
ตามหาคนดีก็ยังบ่มีคนงาม
โอ้โหอย่างชันครับ
มาพบลูกน้อยที่ประคอยตั้งตารอการกลับมาคืนหน้ากับพี่จงมา
นะครับเดี๋ยวเราต้อง ล่นไปนะครับ
คืนดีกับพี่เถอะน้อง
ขอเก็บกล้องก่อน ไม่รู้จะรอดแล้วอ่ะ รอดครับเราไม่เปียก
เมื่อกลับมาแล้วละพี่จะขอสาบาน
แม่งอย่างฮา
จะแยกการแยกงานและบอกให้มันปกครอง
เราทำเราทำ
เลิกทำมาเลวไหลนอกใจตัวน้องคำมาจะจองละกอดอีน้อง
นี่ ตาดีแม่งซาดิส ไฮไลท์น่าอยู่ตรงนี้ครับ
คนงาม ว่าต่อไปนี้นะพี่จะพยายามสร้างความดีงามใช้กรรมเคยทำมา
โอ้โห เหยียบ ต้องเหยียบตรงกลางนะครับ
พี่ขอสัญญากลับมาเถอะน้อง
ถ้าเหยียบข้างๆนี่ พลิกคว่ำแน่นอน
ให้พ่อผู้ใหญ่และท่านมาเป็นพยาน
ดูครับ
จัดการจัดงานขึ้นรับขวัญแม่อีน้อง
เละ แต่พี่หมอ
อีกทั้งทรัพย์สินและที่ดินที่ดองการการทอง
เราต้องข้ามสะพานนี้นะครับ
ยกให้น้องจัดการ
ข้ามสะพานไป ฝั่ง เส้นชัย ครับ
จะอยู่ที่ใดภาคใต้ภาคกลางเรียกกับลำปาง
ร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์
หรือมายังถิ่นฐานมาคืนดีกันแล้วก็ในวัน
We are survivor รอดไหมครับ
นี้แหละ
เราคือผู้รอดชีวิต นึกว่าจะเปียกซะแล้ว
ให้พ่อผู้ใหญ่ท่านมาเป็นพ
สวยครับ
ยาน จัดการจัดงานขึ้นรับขวัญแม่อีน้อง
อันนี้ผานะครับ
อีกทั้งละทรัพย์สินและที่ดินที่ดองละการเงินการทองยกให้น้องจัดการ
อันนี้หอบ ยินดีต้อนรับสู่ ซี พี สองครับ
เจ้าอยู่ที่ใดภาคใต้ภาคกลางรีบกลับลำปางขึ้นมายังถิ่นฐานมาคืนดีกันแล้วก็ในวันนี้แหละ
เด็กดีพักขออนุญาตครับ
อะโอละนอละนางเอ๋ยโอฮะโอละนอ
ออกจากผาหอบมานะครับอีก
ละนาง หนุ่มลำปางตามเมีย
น่าจะกิโลกว่าๆเข้าเส้นชัย
จัดฮือขอขึ้นมาเนอะขอบคุณมากนะครับเนาะ
วิ่งย่างกันไป แรงแดด อีก โลเดียวครับโลเดียว สู้
ศูนย์ศูนย์สามครับ เอ ศูนย์ศูนย์สามธงเขียว
ใกล้แล้วครับ